ข่าวดีล่าสุดอนุมัติแล้วนะคะ ช่วยเหลือกลุ่มบัตรคนจนรับความช่วยเหลือ 3,000 บาทได้ทุกคนหรือไม่เป็นเงินอะไรเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาระดี Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเหมือนเช่นเคยค่ะ การเยียวยาจากทางรัฐยังมีการออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรก่อนไปฟังก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม และถ้าใครฟังคลิปนี้จบแล้วคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยนะคะ เอาละค่ะเข้าเรื่องกันเลยนะคะล่าสุดมีการประชุมครม.ไปนะคะ โดยล่าสุดนะคะครม.ก็ได้อนุมัติงบกลางนะคะถึง172ล้านบาทในส่วนนี้เพื่อจ่ายเงินสงเคราะห์ค่าทำศพให้ผู้สูงอายุ 3,000 บาทต่อรายนะคะ โดยเงื่อนไขสำคัญนะคะที่พ่อแม่พี่น้องหลายท่านอาจยังไม่ทราบนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุทุกท่านนะคะที่เสียชีวิตจะได้รับเงินในส่วนนี้นะคะ จะต้องเป็นผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือว่าบัตรคนจนค่ะ ถึงจะได้รับสิทธิ์ในส่วนนี้นะคะ และต้องอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป สัญชาติไทย และก็ต้องอยู่ในศูนย์พัฒนาจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุสถานสงเคราะห์คุ้มครองหรือสถานใดๆของรัฐ ตรงนี้นะคะเป็นเงื่อนไขสำคัญนะคะ ไม่ใช่ว่าผู้สูงอายุเสียชีวิตแล้วนะคะ จะได้รับเงินในส่วนนี้ทุกคนนะคะ ผู้สูงอายุต้องมีบัตรคนจน และก็อยู่ในความดูแลของหน่วยงานของรัฐด้วยนะคะ โดยผู้ยื่นคำขอนะคะ ก็จะเป็นครอบครัวเป็นญาตินะคะ ก็สามารถไปยื่นคำขอรับสิทธิ์ตรงนี้ได้ที่ที่ว่าการอำเภอนะคะ เทศบาลสำนักงานเขตใกล้บ้านภายใน 6 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันออกใบมรณบัตร และก็เอกสารสำคัญนะคะ เช่น บัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้เสียชีวิตนะคะ บัญชีรับเงินของญาตินะคะ ที่จะรับเงินค่าทำศพในส่วนนี้ค่ะ ใครฟังคลิปนี้แล้วนะคะ ฝากแชร์ออกไปด้วยนะคะ เพราะหลายๆท่านนะคะ ไปติดต่อเทศบาลอบต.แล้วนะคะ เขาบอกว่าไม่มีโครงการในส่วนนี้นะคะ ทางช่องนะคะ ก็นำเงื่อนไขสำคัญนะคะ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังแล้วนะคะบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ เตรียมที่จะเปิดลงทะเบียนใหม่ในเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมปี 2565 นี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านมีสิทธิ์ลงทะเบียนกันทุกคนนะคะ แต่การคัดกรองในรอบนี้จะเข้มงวดมากขึ้นนะคะ ทางรัฐบาลนะคะ เน้นให้ผู้ที่มีความเดือดร้อนมีรายได้น้อยจริงๆนะคะ เข้าถึงสิทธิ์ตรงนี้ก็ติดตามรายละเอียดไปพร้อมๆกันค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางช่องนำข้อมูลข่าวสารมาอัปเดตให้ทุกคนได้ฟังเพียงเท่านี้นะคะ ใครฟังคลิปนี้จบแล้ว คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ และถ้าใครอยากติดตามข่าวไปพร้อมๆกันกับทางช่องสามารถกดติดตามนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนอัปเดตข้อมูลข่าวสารใหม่ๆทุกวันค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังและกดติดตามเป็นกำลังใจให้กัน สวัสดีค่ะ